เพื่อนๆ สแตนโซฟเยอะมาก แต่เรามาช้าไปนี่ โอ้โห โอ้โห นู่น ตัวนี้เป็นมอนสเตอร์เลย ตัวนี้ดอกเล็กมา ไหนดูสิ อ้วนตุกลูกเลย นี่ นี่ ตัวนี้ได้อยู่ แล้วก็มีดอกเล็กดอกหนึ่งตัวนี้ นี่ค่ะ โอ้โห หญิงกิกกี้มาช้าเกินนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย มันเน่าหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะไม่ได้
โอ้ ว้าว นู่น โอ้ ถ้ามาตั้งแต่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะ กำลังพอ โอ้ เลื่อน ดู ดู นี่ นี่ โอ้โห เพื่อนๆ คะ นี่ ดอกใหญ่มาก ดูสิ ว้าว ว้าว เพื่อนๆ ทำไมมันใหญ่จังเลยอะ โอ้ เก็บใส่ถุงกันแล้วกันนะ นี่ โอ้ โอ้ ตัวนี้ยังสวยอยู่ค่ะ ดู ตัวนี้เน่า ตัวนี้ก็เน่า โอ้ เสียดายอ่ะ นี่ ตัวนี้ก็เน่า มันก็เน่า โอ้ ทำไมมันเยอะขนาดนี้เพื่อนๆ ดู นี่ นู่น ขาวๆ น่ะ มันละลายหมดแล้วค่ะ มันวายหมด โอ้ย ถ้ามาตั้งแต่ 2 วันที่แล้วนะ โอ้ นี่ ตัวนี้ได้อยู่ค่ะ เก็บใส่ถุงแล้วก็ไปตัดขายแล้วค่ะเนาะ โอ้ย ตัวนี้ก็เน่าค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เสียดายเด้ นี่ ตัวนี้ก็ใช่ค่ะ โอ้ เสียดายมาช้าเกิน ถ้ามาตั้งแต่เมื่อ ยังได้อยู่ ถ้ามาตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้ว ตอนที่เราไปเก็บไว้นั่นน่ะได้เต็มเลย นี่ ตัวนี้ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ก็ไปตัดขาทีหลังเนาะ นู่น ตัวนี้โคตรใหญ่เลยเพื่อนๆ โอ้ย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  ไหนลองเก็บดอกนี้ดูสิ โอ้ เน่า ดู ใหญ่ <laughs> ว้าว ใหญ่กว่าฝ่ามือหญิงกี้เลยค่ะ โอ้ my god โอ้ my god ใหญ่มาก อู้ นี่ <laughs> โอ้ my god เพื่อนๆ ค่ะ ใหญ่มาก
นู่น สองดอก โอ้ย ตัวนี้ก็สวยอยู่นะนี่ เสียดายมาช้าเกิน ตัวนั้นก็สองดอกก็เน่า ถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ย โห สุดยอดเลยความสวย นี่ ไหนดูสิ โอ้ ตัวนี้ฝาแฝดค่ะเพื่อนๆ สวย
นี่ก็เป็นเห็ดอะไร แท็กคันทลันล่ะ เห็ดดำ นี่ แต่หญิงกี้ไม่เอาค่ะ เอาสักหน่อย นิดนึง เยอะมากค่ะ แต่ว่าจะรีบไปทำงาน โอ๊ย นี่ สวยเลยค่ะ นี่กำลัง ดอกกำลังสวยๆ นี่ เขาเรียกอะไร คันทลันเลย
นี่ ดูกับเพื่อนๆ ค่ะ มนมาแค่นี้ มาแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ว่าดอกเน่าเป็น 40-50 นู่นมั่ง ไม่ได้เก็บค่ะ เพราะว่ามันเน่า ถ้ามาประมาณ 2-3 วันก่อนนี่จะสวยอยู่ มาตัดขาเด้อ นี่ ยังสวยอยู่ค่ะ ดอกนี้ประมาณเกือบครึ่งโลนะวะนี่ ดอกนี้สวยค่ะ แล้วก็นี่ แต่มีดอกที่ด้านเน่าๆ นั่นน่ะ ที่ว่ามันเอาไม่ได้นะ โอ้โห มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ ได้หม้อแกงไงนึงอยู่แล้วค่ะเนี่ย นี่ สวย ตัวนี้ก็เป็นฝาแฝด อย่าว่าหญิงกิกกี้ตัดถิ่มตัดขว้างเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นแมงเนาะ ก็ไม่อยากกิน ถ้าเป็นเมืองไทยเขาเป็นแมงก็เอาเด้อค่ะ แต่อยู่นี่บ่อยากกิน นี่ เอาแต่ดอกมัน เสียดายเน่าทิ้งหมด โอ้ย ถ้ามา ไม่คิดว่ามันจะออกนะคะ อยู่ที่ป่าใกล้ๆ บ้านนี่เอง นี่ สวย นี่ก็ได้อยู่ นี่ ตัดออก จะไปทำงานแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาแวบชะแวบป่าข้างบ้านเนาะ นี่ ตัวนี้ดอก โอ้ย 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 เน่า ไป ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งไอ้เหลือง ตัวนี้สิแซ่บค่ะ เอาไปต้มน้ำมันออกสักไอ้สองน้ำ หลายอยู่ค่ะ แต่ไม่มีเวลาเก็บเอา นี่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดอะไร แท็กคันทรันเหรอ ไปค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หญิงกิกกี้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ตามติดตามเพจในเฟซ อะไร ยูทูบช่องน้อยๆ แต่ขอให้รักน้อยๆ รักนานๆ ด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนจงมีแต่ความสุขค่ะ หญิงกิกกี้ไปก่อนค่ะ จุ๊บๆ สวัสดีค่ะ